สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวหนังนะแต่มาขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ subscribe เกิน สามพัน แล้วนะครับโอ้โห มันก็ไม่ได้เยอะมากเลยนะครับแต่ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่าจะมีคนมาติดตามกดติดตามทางช่อง YouTube กว่า สามพัน คนแล้วนะครับโอ้โหเป็นที่น่าปลาบปลื้มปิติของผมเหลือเกินนะโอ้โหซาบซึ้งจริงๆนะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอบคุณที่ทุกๆคนนะครับที่รับชม รับฟังรับดูรับการรีวิวหนังแบบมั่วๆของผมมาเป็นปีนะครับโอ้โหครบปีแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวหนังของผมนะแม้ว่าเกมเนี่ยไม่ค่อยจะเล่นเลยนะครับช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเล่นแต่ก็รีวิวหนังกันไปขำๆกันไปนะฮะคลิปนี้ผมก็อยากจะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆเนี่ยที่ติดตามผมหรือว่าเป็นเพื่อนกันคุยกันเนี่ยภาษาสนุกๆเนี่ยสอบถามกันเข้ามาได้นะครับอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมเนี่ยทำเป็น quiz นะฮะใต้คอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ถามกันมาได้นะอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมหรือว่าอยากถามอะไรเนี่ยถามเข้ามาได้นะครับผมจะทำเป็น quiz ตอบตอบแทนเพื่อนๆนะครับว่าโอ้โหแบบติดตามกันมาขนาดนี้ยังไม่เคยถามอะไรเกี่ยวกับผมเลยหรือว่าอยากถามเกี่ยวกับหนังพี่ชอบดูหนังอะไรชอบดูหนังเรื่องไหนพี่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยถามเข้ามาได้อยากตอบอยากตอบไอ้เหี้ยแบบเห็นหลายๆคนแบบถามกันเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ตอบทำเป็นแบบคลิปแบบตอบจริงจังว่ะอันนี้ไม่ได้แบบหลงตัวเองนะแต่คือแบบเออเดี๋ยวกูตอบให้อยากถามมาจัดมาคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวทำให้นะฮะคอมเมนต์กันมาเลยก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวกากๆแบบบ้านๆคอเป็นหนังนะฮะแล้วเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าสวัสดีครับ สามพัน subscribe เย้ เฮ้ยเห็นกูบุวะ